อ่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับ Lube ได้ป่าอันนี้ EP ที่เท่าไหร่นะ 7 EP
7 แล้วนะครับผม
ที่ 7 แล้ว
ยินดีต้อนรับการกลับมาของรายการ
เพราะรอบก่อนเราทำเป็นเกี่ยวกับการที่จะเอา blue switch ไปลอง lube อันนี้คือตัวที่เรา lube นะครับผมไม่น่าเกิดมาเป็นสวิตช์ lube สวิตช์ เราทำทำไม รอบนี้ มาแนะนำของดีกว่านี่
สาระนิดนึง
ที่ ที่ไม่ได้เอาไปเป็นคลิปใหญ่เลยเพราะว่าอันนี้มันเข้ากับ lube ได้ป่ามากกว่านะครับผมก็คือเกี่ยวกับการอะไรพวกนี้ hot swap อะ
ใช่แล้วแล้วก็เราหวนคืนรายการนิดนึงนะครับ
หวนคืน
ช่วงนี้ค่อนข้างจะออกมาคนเดียวหน่อยนะ
อยากดัน อยากดันฮะอยากดันก็วันนี้เราได้ปีนี้ดีกว่าปีนี้เราออก product นะครับที่เป็น CMK ออกมาหลากหลายรุ่นแล้วนะครับนี่ผมหยิบมา3ตัวครับเป็น CMK ครับเป็นคีย์บอร์ดของ EGA ในซีรีส์ CMK ที่สามารถที่จะ hot swap ได้ในปีนี้นะครับผมที่ออกมานะตอนนี้นะครับอาจจะมีออกอีกรุ่นอื่นรุ่นอื่นรุ่นอื่นนะแต่ว่าอันนี้กลางปีแล้ว
มาประมาณนี้ตอนนี้
ใช่ก็จะมีทั้งหมด3รุ่นด้วยกันนะครับก็มีรุ่น CMK4 CMK5 แล้วก็ CMK6 นะครับที่อยู่บนโต๊ะตอนนี้นะครับโดยแต่ละรุ่นเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่ามันสามารถที่จะ hot swap ได้นะครับแต่ว่า hot swap เนี่ยมันมีหลายแบบต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนหลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะไม่เข้าใจการ hot swap ก็คือการที่สามารถที่จะเปลี่ยนสวิตช์ได้ภาษาชาวบ้านอ่ะก็คือดึงสวิตช์เปลี่ยนได้อะไรอย่างนี้แต่ถ้าลึกลงไปอีกเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการรองรับ pin นะครับผมก็คือขาของสวิตช์นะครับโดยแต่ละบอร์ดเนี่ยมันจะรองรับ pin ไม่เหมือนกัน
ซึ่งเราก็เคยทำคลิปไปแล้ว
ใช่เราเคยทำคลิปไปแล้วดูได้ในช่อง
อันหนึ่ง นี่เลย EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ
สัก EP หนึ่งแบบ
สัก EP แต่ทำไปแล้ว
3 4นี่แหละมั้งไม่แต่
3 3 4 5สักอันนะ
ประมาณนี้ไปดูได้
อันนั้นละเอียดเลย
ละเอียดละเอียดละเอียดมากนะครับอ่ะเริ่มที่รุ่นแรกนะก็จะเป็น CMK 4 ของเรา สำหรับ CMK4 ตัวนี้นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดลักษณะของมันก็จะเป็นปุ่มจมแบบนี้นะครับผมปุ่มจมแบบนี้เลยใครที่ชอบปุ่มจมนะก็แนะนำเลยนะครับตัวนี้แล้วที่ผมชอบที่สุดก็น่าจะเป็นไอ้ปุ่มนี้แหละ มันเอาไว้เพิ่มลดเสียงได้มันสะดวกนะครับผมแล้วก็มีปุ่มไว้กดแบบว่าหยุดเพลงอะไรเงี้ยคือเราไม่ต้องไปคลิกที่จออะไรอย่างนี้นะครับเราก็ทำได้ที่ตัวคีย์บอร์ดเลยมันเฟี้ยวอยู่อย่างนี้แหละครับโดยตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นคีย์บอร์ดรุ่นเดียวเลยที่ผมหยิบมาวันนี้ที่มันรองรับขาแบบ3 pin สำหรับตัวนี้นะครับผมรองรับขา3 pin นั่นหมายความว่าสวิตช์ที่มีขาแบบ3 pin เนี่ยมันใช้ได้หมดก็สามารถที่จะใส่เข้าไปในตัวนี้ได้
หรือเรียกง่ายๆว่าแบบแบรนด์ไม่สากลละกัน
แบรนด์แบบแบรนด์อินดี้อ่ะ ส่วนใหญ่จะมีขา3 pin ครับแต่ว่ามันก็จะมีคำถามแล้วว่าใช้ขา5 pin ได้ไหมจริงๆ5 pin มันใช้ได้นะแต่ว่าต้องไปตัดขาเอา นะครับตัดขานี่ไม่ใช่ตัดขาเท <laughs> แล้วเบาหวาน
จบเลย
ตัดขาของสวิตช์เนี่ยมันจะมีขาอยู่มันจะเป็นแง่งๆนะครับผมก็ไปตัดได้แต่ว่าอย่าไปตัดไอ้ตรงส่วนที่เขาเรียกว่าทองแดงนะอันนั้นคือถ้าตัดปุ๊บหน้าสัมผัสไม่มีใช้ไม่ได้พังอีกคราวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดที่สามารถที่จะ hot swap ได้ 3 pin แล้วก็รองรับในส่วนของการเชื่อมต่อแบบไร้สายด้วยตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นระบบแบบ wireless นะก็จะมี dongle ให้นะครับผมเสียบเข้าคอมก็สามารถใช้งานได้เลยสำหรับตัวนี้ 3 pin ส่วนตัวที่เหลือนะเอ้ยลืมบอกไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นคีย์บอร์ดประมาณแบบว่าไซส์แบบ TKL นะครับผมใครที่อยากใช้คีย์บอร์ดแบบว่ามีลูกศรมีปุ่มเนี่ยไอ้โซนเนี้ยเขาเรียกว่าโซนอะไรวะ
โซน
อี print screen พวก insert
ลูกศรแหละ โซนแบบพวกลูกศรแล้วกัน
function พวกเนี้ยนะครับผมเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีให้อยู่เพราะมันเป็น TKL นะครับผมก็จะมีให้ใช้อยู่ก็สะดวกนะครับผม เน้นใช้งานทั่วไปเนาะตัวนี้นะใช้งานทั่วไปได้เล่นเกมก็ได้อยู่นะฮะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ ชอบคีย์บอร์ดสีสันแบบอลังการหน่อย นะเพราะตัวนี้นี่เขาเล่นสีของ Keycap สวยงามมากนะครับผมแล้วก็เป็น Hot Swap แบบ 5 pin นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการรองรับสวิตช์ใช้ได้แบบเยอะ
ตัว
น่าจะใส่ได้ทุกตัวนะ
นี้สากลเลยใส่ได้ทุกตัว
น่าจะใส่ได้ทุกตัว
โชว์บอร์ดให้ดูไหมครับผมบอร์ด โชว์ให้ดูดีกว่าว่าบอร์ดมันต่างกันยังไงรุ่นเมื่อกี้กับรุ่นนี้
ใช่ใช่
จะได้เห็นภาพเลย
นี่ มันใส่ได้ทุกตัวจริงๆฮะแล้วก็ นี่ ดึงง่ายมากนี่
บอร์ดมันจะเป็นประมาณนี้นะฮะ
มันจะอย่างเงี้ยแหละนะฮะมันจะอย่างนี้นะครับก็เอาสวิตช์มาเปลี่ยนได้นะแบรนด์ดังๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากได้อะ ก็มาใส่เถอะตัวเนี้ย
เทียบกับอีกตัวหนึ่งเทียบกับตัวก่อนหน้า
ถ้าอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบ3 pin คือขามันจะเห็นชัดเลยว่า มันจะเป็นแบบ บอร์ดมันจะเห็นชัดเลยนะว่าบอร์ดมันจะเป็นแบบ
อันนี้เรียกได้ว่าเข้าโปรแกรมกล้วยไว้ข้างใน
ขา เกมกล้วย
กดกล้วยไว้อยู่นะตอนนี้
นี่ เห็นไหมฮะ
ต่างกันชัดเจน
มันจะเป็นกลมๆมันจะเป็นกลมๆแล้วก็มีสามรูนะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยมันจะเป็นแบบว่ามันจะไม่กลมฮะมันจะออกแบนๆอ่ะ มันจะออกแบนๆอ่ะ อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งไอ้สวิตช์ไอ้ตัวเนี้ยพอถ้าผมเอาของอีกตัวหนึ่งมาใส่อ่ะมันใส่ได้นะครับมันใส่ได้ นี่เนี่ยมันใส่ได้ เพราะมันรองรับขา5 pin มันใส่ได้ทุกตัวนะ3 pin มันใส่ได้สบายเลย5 pin ก็ใส่ได้นะครับผมเพราะนั้นถ้าแนะนำ จริงๆเนี่ย ก็แนะนำเป็นบอร์ดที่มันรองรับขาแบบ5 pin จะสะดวกกว่านะครับผมขาแบบ5 pin จะเป็นแบบนี้ นะครับจะเป็นแบบนี้ มันก็จะเอาไปใส่ในนี้ได้ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู พอใส่เข้าไปปุ๊บ feeling การกดเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนเลย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ได้เชี่ยวชาญมากในการ mod คีย์บอร์ด มันวุ่นวายหรืออะไรเงี้ย ใช้การเปลี่ยนสวิตช์เนี่ย มันก็คือการ mod แหละนะครับผม และมันทำได้ง่ายทำได้ทุกคนด้วยนะครับ มันก็จะเปลี่ยน feeling การใช้งานของเราไปเลย ที่ผมชอบในตัวคีย์บอร์ดนี้นอกจากเรื่องของการ hot swap แบบ 5 pin แล้วเนี่ย ชอบนี่เลยอะไอตรงเนี้ย มีปุ่ม ลูกศร มีตัวเลขในกรณีที่หลาย ๆ คนเนี่ยอยากใช้เลขอยู่นะครับ ตัวนี้มีปุ่มเลขด้วย โคตรดีนะ ชอบมาก เราไม่ได้สะดวกที่จะไปเปลี่ยนภาษาแล้วก็กดพิมพ์แถวบนเป็นตัวเลขเงี้ยมัน ช้านะ เราปึ๊บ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 มากดนี่เลยตุบตับตุบตับตุบตับจบ
แต่ว่าไซส์มันเท่ากันนะกับตัวเมื่อกี้
แต่ว่า เออใช่ใช่แต่ไซส์มันเท่ากันกับตัว CMK
4
4 นะครับ แต่ว่าปุ่มตัวเลขมันจะแปลกๆทุกคน มันจะวางแปลกๆ layout มันจะวางแปลกๆ ปกติปุ่มตัวเลขมันจะแบบว่าวางอยู่แถวล่างๆข้างๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่อันนี้มันจะมาขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงเนี้ย เนี่ยในโซนเนี้ยก็คือมันจะมาแทนในตัวนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวผมเทียบให้ดู เนี่ย มันจะมาแทนพวกปุ่ม insert home page up page down ซึ่งตัวเนี้ยมันจะไม่มีปุ่มนี้ มันจะไม่มีเซตนี้เลย มันจะกลายเป็นตัวเลขแทนนะ ซึ่งข้อดีข้อเสียมันก็ต่างกันนะครับ ไปเลือกใช้กันเอง อีกรุ่นหนึ่งที่เพิ่งออกเลยอ่ะคือ CMK6 ของเรานั่นเองนะ CMK6 ก็จะออกมาเป็นคีย์บอร์ดที่ ไซส์มินิและ กระทัดรัดมากและเบามากๆ แล้วก็การเชื่อมต่อก็ครบนะ wireless อะไรก็ได้บลูทูธอะไรก็ได้เหมือนกันนะ ตัวนี้เฟี้ยวๆเลย นะ แต่ว่ามันแล้วแต่คนว่าคุณชอบคีย์บอร์ดไซส์เล็กหรือเปล่านะ แล้วแต่เหมือนช่วงนี้ก็จะเริ่มกลับมาฮิตพวกคีย์บอร์ด full กันแล้วนะ ถามกันเยอะ นะ
ใช่แล้วนะแต่ว่าของเรายังไม่มีนะ
ถามกันเยอะมาก
EGA ที่เป็นไร้สาย
รอไปก่อน รอไปก่อน อาจจะมีก็ได้นะครับผมตัว full size ที่ไร้สายนะ อันนี้ก็เป็น hot swap แบบ 5 pin เช่นเดียวกันนะครับ เป็น 5 pin เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น สะดวกแน่นอนครับ
โชว์บอร์ดนิดนึง
สะดวกแน่นอนนี่โชว์เลย นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ฮะ แบบ 5 pin นะครับ หน้าตามันก็จะเหมือนกันเลยนะ จะเหมือนกันกับตัวไอ้5 pin ก่อนหน้านี้แหละนะครับ ก็เปลี่ยนได้สวิตช์อะเปลี่ยนไปเถอะนะครับ ตัวนี้เฟี้ยวแน่นอน และ ที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้คีย์บอร์ดเขาเรียกว่าคีย์บอร์ดไซส์แบบยังไงนะ 60% เป็น
60% นะฮะ
60% ที่เขามีลูกศรมาให้
เออปกติไม่มีนะ
ตรงนี้
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยสำหรับผมนะครับผม
เพราะว่า มันจำเป็นนะทุกคนลูกศรอะเวลาใช้งานจริงๆมันจะแบบว่า เวลาจะขยับอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีอะบางโปรแกรมบางเกมมันก็ต้องใช้ลูกศร ช่วยด้วยซึ่งตัวนี้เขาเอามาให้ด้วยนะครับผม ไม่ต้องไปกดฟังก์ชันแล้วก็กด อะไรให้มันวุ่นวายนะครับไม่ต้องเลยนะครับตัวนี้เขามีลูกศรมาให้แต่ว่าลูกศร ตำแหน่งลูกศรมันจะแปลกๆหน่อยต้องใช้ความเคยชินในการใช้งานนะแบบว่ามันจะเยื้องหน่อยอ่ะมันจะไม่ได้ตรงแบบเนี้ย เนี่ยมันจะไม่ได้ตรงแบบเนี้ย นะมันจะไม่ได้วางมาตรงอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือมันจะวางมาแบบเฉียงเนี่ย ใช้ความเคยชิน นิดนึง นะแต่ว่าถ้าเกิด อยากจะใช้แบบชินๆแบบสบายๆเลยไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะเปลี่ยน ลูกศรมาใช้ตรง AWSD ได้ WASD เนี่ย สามารถที่จะเอาเป็นสลับเป็นลูกศรได้นะมันจะมีฟังก์ชันมันอยู่ ซึ่ง แต่ละตัวเนี่ยเรามีรีวิวตัวเต็มหมดแล้วนะครับในช่องไปดูได้เพราะว่าคอนเทนต์นี้จริงๆแล้วไม่ได้จะมารีวิวอะไรเลยนะจะมาให้ดูว่า คีย์บอร์ดที่เป็น CMK นะครับที่ออกมาตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะ hot swap ได้เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะผมก็หยิบมา3ตัวด้วยกัน ก็คือ4 5 6 ของเรานั่นเองคือถ้าอยากให้ลอง mod ตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับคอมเมนต์มาได้อยาก
พร้อมจัดให้เสมอ
ใช่ใช่เพราะว่า CMK เนี่ยส่วนใหญ่จะสามารถที่จะถอด mod ได้ทุกตัวนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมาเดิมๆมันก็เฟี้ยวเงาะอยู่แล้วนะเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับผมหมดแล้ว
แนะนำนิดนึงสำหรับคลิปนี้ใครที่กำลังตามหาคีย์บอร์ด
ใช่
HOT-SWAP
ถ้าอยากได้คีย์บอร์ด Hot Swap จริงๆแล้ว CMK ก็แนะนำผมแนะนำทุกรุ่นนะแต่ว่าไอ้ที่น่าสนใจปีนี้มันมีรุ่น3รุ่นนี้นะครับผมสำหรับรีวิวตัวเต็มไปดูได้ที่ช่องของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าจะทำอะไรนะครับอันนี้เป็นรีวิวตัวไหนตัวใหม่มาหรือเปล่าหรือว่าเป็น คอนเทนต์แบบนี้อีกนะครับผมก็ติดตามมันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปละ พอละไปเล่นเกม
เกมกล้วยดีกว่า
กล้วยดีกว่าเจอกันครับผม
ไป
Peace